สัยอะนั่นเมาเบียร์แน่ๆเลยนี่ฝานตะฝานบักแตงมีแต่ตอนใหญ่ๆนี่ เราใช้ครกปากกว้างนะคะทุกคน <coughs> ครกปากกว้าง อืม สวัสดีค่ะ คุณพรนักนักร้อง นักเล่า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ รออยู่นั่น <laughs> แม่ปิ๋มแม่ปิ๋ม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ มิ้นกำลังเตรียมกับข้าวเย็นค่ะทุกคน ยายยายมูนคะรออยู่ค่ะยายนูด เราสิกลับวันเสาร์นี่แหละค่ะ จะกลับวันเสาร์นี่แหละ ตำแรงก็บ่ได้ค่ะทุกคน ตำแตงจำเป็นค่ะ อืม อร่อย ตำแตงใส่ปูนาด้วยนะคะ ปูนาเราเอามาจากเมืองไทยค่ะ น่ากินมากๆครับ ขอบคุณค่ะพี่พร ขอบคุณมากๆนะคะ มีเรามีปูด้วยนะคะ มีปูแล้วก็ขนมจีนค่ะ เรามีปูมีขนมจีนแล้วก็ทอดปลาค่ะ ตำแตงของเราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างค่ะ
ปีนี้เลาะเหย้าเลยเหรอ ปีนี้เลาะเหย้าเลย
เว้าน้ำเว้าน้ำยายนุชนะ <laughs> ไปคักไปแน่เนาะยายมูนแม่นค่ะ เราไปคักไปแน่ไปตะล่อนตะล่อน นี่ค่ะ ว้าว
ปีนี้ไปครับ
หาเลาะ
สงกรานต์พ้อกันไหม
นี่ตำแตงของเราก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ อืม <laughs> นี่เดี๋ยวเราไปดูทอดปลากันค่ะบ่แม่นใหม่เราบ่ทอดปลาข่อย <laughs> ทอดปลาข่อย ไหม้หรือยังเนี่ย ข้าจะเบา น่าจะสุกแล้วไวไวไว ว้าว ทอดปลา
เอาเอาอันนี้ไปล่องถอดตัว
ทอดปลาของเราก็ สุกแล้วนะคะทุกคน กินข้าวด้วยกันนะคะอืม ทอดปลานิลด้วยค่ะ ปลาตัวใหญ่ก็เลยได้หักหางมันค่ะ
เอาตัวนี้ลง
<laughs> ดับไฟดับไฟละดับไฟละ โอ้ยตัวใหญ่มาก
อืม เอาไปแบบเปิดไหม
ว้าว
ลองชิมดูนะ
โอ้ยหนัก <laughs> ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ ว้าว เอา ปลาตัวใหญ่ค่ะทุกคน อุ้ย อุ้ยร้อน กระดาษซับมันเลื่อน <laughs> ไหนละหาง นี่ <laughs> ว้าว นี่ค่ะ ปลาของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลืองน่ากินไหมคะ ไปคักแน่เนาะยายมูนบักหลาไปใส่บักหลาเล่นอยู่พุ่นค่ะ เพิ่นกินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ บักหลา เพิ่นปอป้อนค่ะ
ไปพักอยู่ สงกรานต์ก็สิมาใหม่
สงกรานต์จะมาอีกพะนายาย ยายมูนสงกรานต์แล้วก็สิมาอีกจ้า
สงกรานต์ไปไทยคือเก่า
เดี๋ยวทอดปลาให้ยายเราก่อน เพิ่นนั่นมื้อนี้เพิ่นไปพาไปตลาดทะเล เพิ่นก็เลยอั่นอยากกินปลาอั่นปลาขาวไหมค่ะปลาขาว อันก้างหลายๆเพิ่นอยากเอามาอั่นแผ่แล้วก็เฮ็ดปลาแดดเดียว ก็เลยสิทอดให้เพิ่นนี่ค่ะ เดี๋ยวมาใหม่จ้า ค่ะแม่ปิ๋มขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำธุระได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปลาของเรา ที่จริงมันไม่ได้มันไม่ได้สีแจ่มขนาดนี้นะคะ <laughs> แต่อยู่ในกล้องมันสีแจ่มมากเลย